สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้คุณครูผึ้งจะมาแนะนำโจทย์ปัญหาการบวกและโจทย์ปัญหาการลบนะคะ เราจะแก้โจทย์ปัญหากันค่ะ ก่อนจะไปชมคลิปอย่าลืมกดกระดิ่งกดไลค์กดแชร์และที่สำคัญมากๆอย่าลืมกดติดตามเพื่อรับชมสาระความรู้ดีๆที่คุณครูผึ้งจะมีให้ดูกันเป็นประจำนะคะ พร้อมแล้วมาดูกันเลยค่ะ หน้า 153 ข้อ 2 แก้โจทย์ปัญหา ข้อ 2.1 ต้นกล้าพับเรือกระดาษได้ 9 ลำ ต้องพับอีกกี่ลำจึงจะครบ 14 ลำ โจทย์ถามต้องพับอีกกี่ลำจึงจะครบกี่ลำจากโจทย์นะคะ ต้องพับอีกกี่ลำจึงจะครบ 14 ลำ โจทย์บอกต้นกล้าพับเรือกระดาษได้กี่ลำ จากโจทย์ต้นกล้าพับเรือกระดาษได้ 9 ลำ เราอาจจะเขียนประโยคสัญลักษณ์ได้ว่า ต้นกล้าพับเรือกระดาษได้ 9 ลำใช่ไหมคะ 9 ต้องพับอีกกี่ลำ ก็คือพับอีกก็จะเพิ่มมากขึ้นก็ต้องบวกด้วยจำนวนใดกี่ลำก็ยังไม่ทราบนะคะ จึงจะครบ 14 ลำ จึงจะเท่ากับ 14 ก็คือ 9 บวกจำนวนใดเท่ากับ 14 หรือเราอาจจะเขียนได้ว่า ต้องการให้ครบทั้งหมดกี่ลำคะ 14 แล้วพับไปแล้วกี่ลำคะ 9 เหลือต้องพับอีกกี่ลำ เราก็ต้องทำวิธีลบ 14 ลบ 9 ทำการลบเลขค่ะ 9 แล้วนับให้ถึง 14 9 แล้ว 10 ชูขึ้นมาทีละ 1 นิ้วนะคะ 9 แล้ว 10 11 12 13 14 เหลือเท่าไหร่คะ เหลือ 5 ข้อ 2.1 ตอบต้นกล้าต้องพับอีก 5 ลำ จึงจะครบ 14 ลำ ข้อ 2.2 หน่อยพับถุงกระดาษได้กี่ถุง แม่ให้อีก 3 ถุง ทำให้หน่อยมีถุงกระดาษ 11 ถุง โจทย์ถาม หน่อยพับถุงกระดาษได้กี่ถุง โจทย์บอก แม่ให้อีกกี่ถุงคะ จากในโจทย์ แม่ให้อีก 3 ถุง ทำให้หน่อยมีถุงกระดาษกี่ถุงคะ ทำให้หน่อยมีถุงกระดาษ 11 ถุง ประโยคสัญลักษณ์เราอาจจะเขียนได้ว่าหน่อยพับถุงกระดาษได้กี่ถุง กี่ถุงยังไม่ทราบใช่ไหมคะ ก็เป็นจำนวนใด แล้วแม่ให้อีกก็จะมีเพิ่มมากขึ้น ก็บวกด้วย 3ทำให้หน่อยมีถุงกระดาษ 11 ถุง เท่ากับ 11 นะคะ จำนวนใดบวก 3 เท่ากับ 11 หรือเราอาจจะเขียนได้ว่า ต้องการทั้งหมดกี่ถุงคะ 11 ใช่ไหมคะ 11 แล้วมีอยู่แล้วกี่ถุงคะ 3 ที่เหลืออีกกี่ถุงก็ต้องทำวิธี ลบนะคะ 11 ลบ 3 ทำการลบเลขค่ะ 11 ลบ 3 3 แล้วนับให้ถึง 11 3 แล้วชูขึ้นมาทีละ 1 นิ้วนะคะ 3 แล้ว 4 5 6 7 8 9 10 11 ได้เท่าไหร่คะ ได้ 8 ข้อ 2.2 ตอบหน่อยพับถุงกระดาษได้ 8 ถุง เป็นยังไงบ้างคะสำหรับโจทย์ปัญหาการบวกและโจทย์ปัญหาการลบง่ายมากๆเลยใช่ไหมคะ ถ้าชอบสาระความรู้ดีๆแบบนี้อย่าลืมกดติดตามนะคะ แล้วพบกันใหม่ค่ะ สวัสดีค่ะ อยากเก่งคณิตคิดถึงคุณครูผึ้ง อย่าลืมกดติดตามกันด้วยนะคะทุกคน และอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ต่อๆไปนะคะ